สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพูดถึง ว่านตะเภาใหญ่นะครับ หรือ ว่านขอนดอก ในหนังสือของ อาอาจารย์เชษฐา ตะลุยดงว่าน นะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับผม ซึ่งหาได้ตามในป่านะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เขาเรียกว่าพระปลึงกทมนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าในตำราอาจารย์เชษฐาก็ เป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นคนละตัวกับว่านดาบหลวงนะครับ เพราะดาบหลวงจะไม่สามารถหาได้ในป่านะครับ ก็มีตำราอ้างอิงอยู่นั่นแหละนะครับ แต่ผมก็ นี่นะครับยังยังไม่มีตำรานะครับ <laughs> ยังต้องดูของของครูบาอาจารย์เขานะครับ นะหัวก็จะคล้ายๆกันนะครับ หัวคล้ายกันนะครับ ต้องสังเกตนะครับ ดูลวกๆนี่เหมือนกัน นะครับ ก็เหมือนกับการดูพระสมเด็จนั่นแหละมีเป็นพิมพ์นะครับ พิมพ์อกเล็กอกใหญ่อกร่องหูบายสีพิมพ์ใหญ่พระประธานนะพิมพ์อ่า เกศทะลุซุ้มไม่ทะลุซุ้มนะครับฐานแซมนะครับ อืม สองครองนะครับ ว่านก็เหมือนกันนะนะครับ เราก็ต้องมาดูนะครับ อาศัยผู้รู้นะครับ อ่านะ ก็ตะเภาใหญ่ก็สรุปว่าเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นคนละตัวกับ อ่า ดาบหลวงนะครับ ดาบหลวงเป็นคนละชนิดกับ ตะเภาใหญ่และขอนดอกนะครับขอนดอกกับตะเภาใหญ่เป็นชนิดเดียวกัน ในตำราของ เชษฐาอาจารย์เชษฐาครับ ใบใหญ่ยาวนะครับ ยาวเป็นศอกนั่นนะครับ วัด อันนี้ถึงดินนะครับปลายนิ้วชี้ถึงดินนะครับ ยาวกว่าศอกนะครับ ยาวกว่าศอกนะครับ